สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภัยเงียบที่คอยทำลายร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวนั้นก็คือ ความเครียด ความเครียด เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้เผชิญกับปัญหาเช่น รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกกลัว รู้สึกกดดัน สาเหตุ ที่เกี่ยวข้องกับความเครียดมี 2 ปัจจัย 1. ปัจจัยภายใน เกิดจากสารเคมีในสมองไม่สมดุล เกิดอารมณ์เครียดเศร้าวิตกกังวลง่ายกว่าคนทั่วไป 2. ปัจจัยภายนอก เกิดความเครียดจากการทำงาน ภาระหนี้สินตกงาน ปัญหาสุขภาพ เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ การตอบสนอง ร่างกายของเราจะตอบสนองอย่างอัตโนมัติ ผู้ที่มีอาการเครียดจะสามารถรู้สึกได้ว่าชีพจรของตนเองเต้นเร็วและแรงขึ้น หายใจตื้นและถี่ขึ้นเหงื่อออกง่าย ความดันโลหิตสูงขึ้นกว่าปกติรู้สึกปวดเมื่อยและตึงตามร่างกายเนื่องจากกล้ามเนื้อหดเกร็ง
ถ้าเรายังไม่รีบจัดการความเครียดจนเกิดความเครียดเพิ่มมากขึ้น เป็นเวลานาน ส่งผลเสียกระทบต่อร่างกายและจิตใจ จนเกิดอาการแทรกซ้อนต่างๆ เช่น โรคนอนไม่หลับ ย้ำคิดย้ำทำ มีอาการปวดหัวไมเกรน ลุกลามจนเป็นโรคซึมเศร้า เครียดลงกระเพาะ โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ
เห็นไหมคะว่าความเครียดนั้นส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจเรามากแค่ไหน เรามาดูวิธีการจัดการกับความเครียดกันดีกว่าค่ะ
หมั่นบริหารจิตใจอารมณ์และปัญญาเป็นประจำโดยการคิดบวกยิ้มแย้มแจ่มใสอ่านหนังสือ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ซึ่งการออกกำลังกายต่อเนื่องนานพอควรร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขช่วยให้มีความสุขรู้สึกสบายใจและผ่อนคลายความเครียด การจัดการอารมณ์และความเครียดเช่นดูหนังฟังเพลงออกไปเจอเพื่อนแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยคลายความรู้สึกโดดเดี่ยว และช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ การเจริญสติและการทบทวนตนเองเช่นการนั่งสมาธิ ทบทวนเรื่องที่เกิดในแต่ละวันและการให้กำลังใจตนเอง ใช้ชีวิตให้สมดุลมีความหมายและสันติสุข การได้ทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับให้เพียงพอและการประหยัดอดออม มีความสุขกับครอบครัว ทำงานอดิเรกที่ชอบหรือลองทำสิ่งใหม่ๆ การได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น อาจทำให้เราพบเห็นตัวเองในมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้มาก่อน เช่นทำอาหาร งานศิลปะปลูกต้นไม้เล่นกับสัตว์เลี้ยง
และนี่คือวิธีการสร้างสุขง่ายๆเพียงแค่เราปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อย่าลืมทำตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ความเครียดเกินทนจะเปลี่ยนคนเป็นหิน ไม่รับรู้ไม่ยลยินเปลี่ยนเป็นหินที่ด้านชา